สวัสดีครับพี่ๆน้องอั๋นนะครับจากบริษัทสร้างสรรค์ปัญญาจำกัดนะครับ Creative Intelligence นะครับวันนี้ครับจะมาชวนผู้พี่ๆครับทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Zoom ครับหรือโปรแกรม Zoom เนาะที่ทุกวันนี้ครับพอเวลาโควิดเข้ามาเนาะทำให้เราจัดเวทีประชุมไม่ได้ครับหรือว่าจัดลงหาชาวบ้านไม่ได้เนาะจัดเวทีไม่ได้เราก็เลยชวนผู้พี่ๆครับมา ประชุมทีมกันครับในรูปแบบใหม่ครับแต่เป็นรูปแบบทางออนไลน์เนาะโดยใช้แอปพลิเคชันครับหรือว่าโปรแกรมเนี่ยชื่อว่า Zoom ครับ Meeting เนาะ Zoom Meeting Video เนาะ โอเคครับซึ่งมันสามารถครับโหลดได้ทั้ง i.o.s Android หรือว่าโปรแกรม พี ซี เนาะทั้ง พี ซี เลยครับโดยวันนี้ครับที่เราจะมาชวนพี่ๆเนาะดาวน์โหลดกันครับแล้วก็ทดลองใช้ครับจะมีเรื่องของหนึ่ง อ่ะโทรศัพท์นี่ครับยกตัวอย่างของ Android เนาะที่จะใช้โทรศัพท์ Samsung ครับเป็นหลักครับแล้วก็ในมีของ i.o.s ครับที่เป็นของ Apple เนาะที่เป็น iPhone ครับแล้วก็ iPad ครับเนาะอ่าโดยวันนี้ครับเราจะมาเริ่มของ Android ก่อนเนาะโอเคครับ เริ่มแรกครับ พี่ๆเข้าไปที่ App Store ครับอ่า App Store นะครับ จากนั้นครับ กดค้นหาครับแล้วพิมพ์คำว่า Zoom ครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ Z O O M ครับ จากนั้นครับกดค้นหาครับ เมื่อกดค้นหาแล้วครับอ่าจะขึ้นแอปพลิเคชันเนาะ Zoom เนาะคราวนี้ครับให้พวกพี่ครับกดติดตั้งครับ กดติดตั้งครับอ่า เมื่อพี่กดติดตั้งนะครับพี่ต้องรอเวลาสักครู่หนึ่งเนาะสำหรับพี่คนไหนที่ใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เนาะมันจะเร็วเป็นพิเศษครับเพราะว่ามันเชื่อมอยู่กับ Wi-Fi บ้านครับส่วนพี่คนไหนที่ใช้อินเทอร์เน็ตจากซิมโทรศัพท์เนาะหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับอาจจะช้าตามความเร็วเน็ตที่พวกพี่มีเนาะ โอเคครับรอสักครู่นะครับเมื่อติดตั้งมันกำลังตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับ โอเคเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับพี่ๆมันจะมีคำว่าเปิดครับอยู่ตรงขวามือเนาะพี่กดไปเลยครับเปิดอ่า จากนั้นครับมันจะพาผู้พี่ๆเข้าไปแอปครับแอปพลิเคชันของ Zoom เนาะคราวนี้ครับพอเมื่อพี่ๆครับโหลดเสร็จแล้วครับให้ออกไปก่อนเนาะ จากนั้นครับถ้าถึงเวลาจริงๆครับพี่ๆทีมงานครับจะส่งลิงก์มาให้เนาะลิงก์ในที่นี้ครับจะส่งมาผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ก็ได้ครับแต่ในที่นี้เนาะจะมาทาง ไลน์ เนาะซึ่งรอบนี้จะให้ทีมงานครับส่งมาครับ นี่ครับเมื่อทีมงานเนาะส่ง ไลน์ ส่ง ไลน์ มาให้แล้วครับเป็นลิงก์เข้าโปรแกรมครับ แบบนี้ครับ อ่า โอเค ให้ผู้พี่ๆครับกดเนาะตรงปุ่มตรงสีน้ำเงินเนาะมันจะเป็นที่อยู่ของลิงก์ครับ กดหนึ่งครั้งครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับด้านล่างเนาะว่าพี่จะเปิดทางไหนครับ เปิดด้วยอินเทอร์เน็ต หรือว่าเปิดด้วยแอปพลิเคชันเนาะเราต้องกดไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ที่เป็นรูป Zoom นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับมันก็จะเด้งเข้าหน้าอ่าแอปพลิเคชันเนาะถ้าผู้พี่ๆครับคนไหนที่ยังไม่ได้สมัคร หรือว่ายังไม่ได้เอ่อเป็น
สมาชิก
เป็นสมาชิกของ Zoom ครับ คราวนี้ครับทุกครั้งที่เข้าเนาะมันจะขึ้นว่าให้พี่เนี่ยครับรบกวนตั้งชื่อครับอ่าคราวนี้ครับผมจะตั้งชื่อเนาะเป็นตัวอย่างครับว่าอ่านนะครับ จากนั้นครับกดโอเค พอเมื่อกดแล้วหน้านี้ครับ เราอย่าเพิ่งทำอะไรเนาะเราอย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ เพราะว่าหน้าเนี้ยมันจะถามก่อนมันจะส่งข้อความไปให้ของหัวห้องเนาะหรือว่าคนที่เปิดห้องชวนเราเนี่ย ก็จะถามว่าอนุญาตให้เราเข้าไหมอ่ารอสักพักครับเพื่อให้ทางหัวห้องหรือว่าเอ่อ host ห้องเนาะเป็นคนตอบอนุมัติให้เราเข้านะครับ เมื่อ host ห้องเนาะหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาเห็นแล้วว่าเรากำลังจะเข้าครับเขากรอบตกลงปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าหน้าแล้วครับ เข้าไปเข้าหน้าเตรียมตัวแชทแล้วแต่ก่อนที่จะแชทครับ มันจะมีคำว่ามันจะมีขึ้นเนาะว่าคุณเนี่ยจะเปิดตัวไมโครโฟนหรือเปล่าเนาะอ่าให้พี่ครับกดไปตรงภาษาอังกฤษตัวนี้เลยเนาะกดไปหนึ่งครั้งครับอ่ามันจะเด้งหน้า pop-up ขึ้นมาครับ ว่าอนุญาตให้ใช้ให้ Zoom เนี่ยให้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยใช้ไมโครโฟนของโทรศัพท์หรือเปล่าครับ ให้พี่ๆนะครับ กดอนุญาตครับอ่าพอพี่กดอนุญาตปุ๊บคราวนี้ครับ มันจะขึ้นมาเนาะเป็นตัวไมค์ครับ ตัวรูปตัวรูปไมค์เนาะแต่ว่ามันยังมีตัวค่าสีแดงอยู่ครับ ตัวนี้จะแสดงว่าของพี่เนี่ยครับ ได้อนุญาตใช้ไมค์แล้วครับ แต่คราวนี้พี่ยังไม่ได้เปิดไมค์ครับอ่าในการเปิดไมค์ครับ ให้พี่กดหนึ่งครั้งครับ ตรงรูปไมค์เนาะกดหนึ่งครั้งให้มันเป็นตัวไมค์สีขาวๆครับ อันนี้ครับจะแปลว่าพี่พี่เปิดไมค์แล้วเนาะแต่ว่าพี่ยังไม่เห็นเนาะว่าพี่เปิดกล้องหรือเปล่าครับ พี่ดูไปตัวที่สองครับ เขียนว่า start video ครับอ่าเมื่อพี่กดเพื่อพี่เห็นแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นตัวแดงๆก็แสดงว่ามันปิดอยู่ครับ ให้พี่กดหนึ่งครั้งครับ ตรงตัวรูปวิดีโอเนี่ยแหละครับ กดไปเลยครับนี่พอกดปุ๊บมันจะถามพี่ครับ ว่าอนุญาตให้ Zoom เนี่ยใช้ถ่ายรูปหรือว่าบันทึกวิดีโอ หรือว่าใช้กล้องตัวนี้หรือเปล่าเนาะพี่ก็กดอนุญาตครับ อ่า พอกดปุ๊บ พี่ๆไม่ต้องตกใจเนาะว่ารูปมันขึ้นหรือเปล่าครับ พี่มองดูที่มุมด้านขวามือข้างล่างครับ มันจะมีรูปเล็กๆอยู่นั่นคือรูปของเราเนาะ เนี่ยครับ เป็นว่าเราเนี่ยตอนนี้เราเปิดกล้องอยู่ครับ แต่เมื่อเราไม่ใช้หรือว่าเราอยากปิดกล้องเนี่ยครับ เราก็กดตัวเดิมครับหนึ่งครั้ง อ่า มันก็จะปิดกล้องแล้วครับ อืม คราวนี้ในกรณีที่ว่าพี่ไม่รู้เนาะรูปมันเล็กไป รูปตัวเองเนี่ยมันเล็กไป เรากดที่รูปได้ครับหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะสลับครับ อ่า สลับเป็นหน้าเราขึ้นมาเนาะ อย่างนี้ครับ เพื่อดูเนาะว่าเฮ้ยเราหล่อหรือเปล่า จากนั้นครับ เราก็ ปิดเข้าไปดูครับ อ่า คราวนี้ครับพี่ๆไม่ต้องตกใจเนาะที่มันเป็นสีม่วงๆเนี่ยคือทีมงานเรายังไม่ได้เปิดกล้องครับ คราวนี้ครับเราจะให้ทีมงานเราเปิดกล้องหน่อย อืม อ่า จากนี้เนาะเนี่ยทีมงานเราเปิดกล้องแล้วครับ เราก็จะเห็นนะครับท่าทางเนาะของพี่เขาเนาะว่าทำแบบไหนครับ เขาทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถคุยกันได้แล้วครับ อ่า โอเคครับ อันนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับพี่ที่ยังไม่มี ไอ ดี เนาะ ไอ ดี ในการเข้าครับ อ่า แต่คราวนี้พอถึงเวลาเนาะ ออก ออกยังไง อ่า ออกยังไงใช่ไหมครับ พี่ๆเห็นกดไปหน้าทุกครั้ง พี่ๆจะสังเกตหรือเปล่าครับ พอเวลาเราถือโทรศัพท์อยู่เฉยๆเนาะ ไอ้รูปไอคอนหรือว่ารูปข้อความเนี่ย ในกรอบๆมันจะหายไปใช่ไหม พี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว คราวนี้ครับ พี่ครับเวลาออก เห็นมุมขวาด้านบนไหมครับ อ่า มันจะเขียนว่า leave ครับ อ่า อันนี้ครับเป็นปุ่มออกครับ ให้พี่กดหนึ่งครั้งแบบนี้ อ่า มันจะถามว่าคุณเนี่ยจะออกจากห้องนี้หรือเปล่าครับ ให้พี่กดเลยครับ leave meeting เนาะ กดปุ๊บ มันก็จะออกแล้วครับ เป็นอันออกจากแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการสิ้นสุดการสนทนาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปครับ ชวนพวกพี่ๆครับ ดาวน์โหลดของ i.o.s เนาะ แล้วของ Apple ครับ อ้าวครับ คราวนี้ครับ เรามาลองของ i.o.s บ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีวิธีการโหลดยังไงเนาะ อ่า มาถึงครับ เราต้องเข้าที่ App Store ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่ค้นหาครับ จากนั้นครับ พิมพ์คำว่า Zoom เหมือนเดิมครับ Z O O M แล้วก็ Search ครับ ค้นหาเนาะ คราวนี้ครับ มันมี Zoom เนี่ย หลาย Zoom มากเลยเนาะ แต่ว่าเราต้องเลือก Zoom Cloud Meeting นะครับ อันนี้เนาะ กดเข้าไป นี่ครับ ดูรูปแสดงตัวอย่างได้เนาะ อันนี้ จากนั้นครับ กดติดตั้งครับ เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกับ Android ครับ คือเราต้องรอเวลาครับ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ให้เรากดเปิด ก็จะเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันหน้าตาก็จะคล้ายๆกับของ Android ครับอ่าซึ่งคราวนี้เราจะรอทีมงานเราครับ ส่งลิงก์เพื่อเข้ามาแชท Zoom นะครับ คราวนี้ครับเห็นไหมครับจะมีเด้งมาแล้ว ทีมงานได้ส่งลิงก์มาแล้วนะครับ เราก็กดตามลิงก์เหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นครับเห็นมุมขวาด้านบนไหมครับ ที่เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมครับ แล้วมีลูกศรชี้ขึ้นข้างบนครับ ให้กดตัวนี้เนาะกดหนึ่งครั้ง จากนั้นมันก็จะมี ให้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้า pop-up ขึ้นมาแชร์ เปิดด้วย Safari คัดลอกแล้วก็โหลดอีกครั้งเนาะเราก็ยกเลิกครับ ให้พี่กดไปด้วยเปิดด้วย Safari นะครับ กดปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าเข้าแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่ง ซึ่งคราวนี้ครับเหมือนเดิมครับ พี่ๆตั้งชื่อเลยครับ คราวนี้ครับเราจะลองตั้งชื่ออื่นบ้างครับอ่า อ่าคราวนี้เราลองตั้งชื่อ Creative นะครับ จากนั้นครับมันก็จะขึ้นหน้า pop-up ขึ้นมานะว่าเราเนี่ยต้องการให้มันเนี่ยใช้ กล้องใช้ไมค์หรือเปล่าเนาะเราต้องกดตกลงครับอนุญาตเนาะจากนั้นครับ ความแตกต่างของ Zoom ที่ในแอปของ Android กับ i.o.s ครับจะแตกต่างกันตรงที่ว่าพอก่อนเข้าครับของ i.o.s เนาะก็จะมีหน้าครับเป็นหน้า test ก่อนเลยครับว่าเราว่าเราเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะจากนั้นครับให้กด Join with Video ครับ คราวนี้ครับมันถามอีกแล้วครับว่า ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณไหมอนุญาตเนาะให้กดใช้ตอบอนุญาตครับ จากนั้นครับหน้านี้ครับเราก็รอครับให้ host ห้องครับ กดเนาะกดยืนยันครับว่าเราจะเข้าครับเราต้องรอสักครู่นะครับไม่ใช่กดออกไปเลยเนาะเราต้องรอใน หน้านี้ครับสักพักหนึ่ง อันนี้คือเจ้าของห้องเราได้กดแล้วครับแต่ว่าคราวนี้ของ i.o.s ครับก็จะรอนิดนึงครับในการ connect ไมค์ connect ลำโพงครับอ่าคราวนี้มันก็ขึ้นอีกแล้วเนาะว่าให้เราเนี่ยใช้ไหมใช้ลำโพงใช้ไมค์หรือเปล่าครับเราก็ต้องกดไปเนาะ ตัวนี้ จากนั้นเห็นไหมครับข้างหน้าจอเราเนาะจะเห็นคุณฟุกครับทีมงานของบริษัทสร้างสรรค์ปัญญาเนาะเพิ่งรออยู่แล้วฝั่งโน้น โอเคครับ โอเค ซึ่งคราวนี้ครับ น้องฟุกได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเค เป็นไงครับ อันนี้ง่ายๆเนาะของของ i.o.s เนาะมันจะมีให้กดตั้งแต่ทีแรกเลยเนาะ เนี่ยครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าพี่ๆอยากปิดไมค์หรืออยากปิดกล้องครับ ตัว ตัวไอคอนครับ ก็จะอยู่ตรงด้านล่างเนาะซ้ายมือครับ ตรงนี้ นี่ปิดไมค์ กดหนึ่งครั้งครับ หรือว่าปิดกล้องครับ หรือว่าเราอยากให้เห็นเนาะ เห็นรูปเราใกล้ๆ เราก็กดที่หน้ารูปเราครับ มันก็จะสลับหน้าขึ้นมาครับแบบนี้ หรืออยากกลับไปดูหน้าทีมงานของเราชัดๆเนาะ น่ารักน่ารักเราก็กดเข้าไปครับแบบนี้ อันนี้สัญญาณเน็ตจะช้านิดนึงครับ เลยทำให้กล้องไม่ชัดเนาะ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งครับ โอเค จากนั้นครับ ออกครับ วิธีการออกเหมือนกันกับของ Android เลยครับ คือการกด Leave ครับ ด้านขวามือด้านบนนะครับ แบบนี้ แล้วก็มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาด้านล่างครับว่า Leave Meeting ครับ เราก็กดไปเลยครับ ตัวสีแดงเนาะ กดปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมาตรงหน้าแอปพลิเคชันครับ จากนั้นก็ออกมาครับ โอเค เป็นไงครับ ง่ายๆครับสำหรับ i.o.s เนาะครับ วันนี้ครับขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ